ช่องนะสวัสดีค่ะ พบกับช่องนาดา Channel พบกับช่องดินแดนใต้สุด อ่อนอัศรกระตงค่ะ
กาเก็ตบอร์ด
ไปค่ะ เอาอันนี้ เอาข้อหนูห้องตากองก็เราไปตั้งก่อนนะ คลิปเล็กท้ายเป็นคลิปเจ๊กันเหรอ อย่าไปโต้กันมือ ระวังมือ เยอะดีๆอย่าไป หัวมากก็คือจับ เราจะไป รีวิว ซอยอีนั่นไง
อีไหนอะ
ไม่ต้องเลย
โอเค
เราจะไปหาผลไม้ ใช้ชีวิตกับผลไม้กันใช่ค่ะ หาผลไม้กัน
อุ้ยไม่มีอะไรเลย
นี่นะ
อุ้ย
เดี๋ยวไม่ได้
หน่อยมาก
ทุกคนคะเดี๋ยวอย่าพูดอย่า
อุ้ย
สุดยอดมากอ่ะ แต่เมื่อกี้เราเจอคนที่บูบี้เรานะคะบูบี้ จริงอ่ะ เราจะไปเก็บอะไรกิน
เขาชื่อว่า ยายถูพื้นแต่
อันนี้เอาได้ไหมเขาให้ ฮะ
เขาชื่อว่า
เขาให้ไหม
ยาย ไปตรงไหนอ่ะ
เขาให้ไหม
ไม่รู้นี่
หยิบได้ไหมตากล้องไปหยิบไอตีที่ สิว ตากล้องเราเก่งเลยอีกเลยนี่ ร้อยติ๊กคนเนอะ ลงไปสองคน ลงไปสองคน ไปแค่แป๊บนะครับทุกคน เราจะมาขโมย กัน เงียบ เงียบทุกคน ไม่เอาดีกว่า ไป หาของกิน
ช่วยหนูหน่อยได้ไหม
ไปหาของกินกัน
อุ้ยหัวมาดิวหัวมา
เราหาลูก แล้วมึงจะไปทำไม มึงอยากให้หัวยี่เกอนี่กูต้องเป็นตากล้องแทนแล้วเหรอ
ได้ไง
ฉันหิวอ่ะ ฉันหิว
อะไรนะ
ฉันหิว
เธออยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง
จะหิวผลไม้อ่ะทุกคน เร็วดูตาก็งูไงตาหง ตื้อ มึงตื้อ น่าไปจับเอาแล้วอ่ะ
ฮ่าเจ้าเดียวหยอกเลยหยอกเลยหยอก
ไอ้ลูกเนี่ยเออชิปตี้เหรอมึงเออเจออันนี้
ช่วยหนูหน่อยได้ไหม
หนูไม่มียอดวิวเลย
<laughs> ตอนมีผู้ติดตามกี่คน
ไม่มีสักคน
จะ
ไม่ตอนในใจนู่นดิ เราจะมาเอาดอกไม้
กูมีแล้ว
เก็บไปเลยค่ะ
กูมีเดียวกี่คนรู้ไหม
ทุกคน
กี่คนนะ
เดี๋ยวเพิ่งจับคน
ห้าคน
เราจะมา
ห้าคนนะ
เก็บ ก็ได้แล้ว
อัญชัน ใบอัญชัน
ดอกอัญชันเพื่อเอาไปทำ
ผลไม้กิน
กินกัน
เอา
กินได้นะเอาไปทำของเล่นนะ
อุ้ยตามมา วันนี้ตาแต่เดียว จ้าวันนี้ จิบบาท จิบบาท
นี่
โอเค
ได้แล้ว เราเอาไป
อยากกินไอติมไหม
อยากเดี๋ยวก่อน
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
อะไรนะ
เดี๋ยวค่อยไป เราจะเอาอัญชันมา ทาหัวกันเพื่อให้ผมงอก
อุ้ย ดาดาไม่มีเตะรางละ ไม่มีเตะรางมือนะ
ไม่หลังเลย
นัว นู้น บ้านทวด กูกระปุกยุ่ง
นี่ น้ำเงิน
นี่ก็เลยนะ อ๋อเหรอ
นี่นะคะทุกคนทำให้ ผมยาวเร็ว เราจะ
นี่เยอะเหรอ
ไปค่ะ แล้วก็ปิดเพื่อไม่ให้ผมเปียก
ช่วยหนูหน่อยได้ไหม พี่นั้น ตามมาแล้ว คมมา จะไปเลยพุ่ง <coughs> ช่วยมันปื้มไหม ช่วยจืดๆไหม <coughs> แค่ตอนตู้อย่างนี้ออกแล้วก็กินน้ำ
นะ
<coughs> อันนี้
ให้น้องอุ๋งลง
<coughs> ไม่เอา ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ให้ ไม่อยากฟังครับ
ก็ได้อุ้ย <coughs> เอา
ต้น
อุ้ยฮะ
เราจะ
ทุกคนวันนี้เราจะมาดูวัวกัน
ไปล้างมือกัน
วัว ไปนู่นนู่นนู่น
ไปล้าง
ไปตา มันจะปืนเลย
ไอ้ออกกับมันเอากัน
เออไม่ออกที่ เลย ออกแล้วไหม
ไม่ อยาก
ตะออกอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> ช่วยมือหน่อยได้ไหม มาล้างมือกัน
ล้างสีดับไปกัน
<laughs> ล้างออกมาก็เลย ไอ้ยอ
เราจะไปเก็บ ทุกคนเราจะไปเก็บดอก ไปนี่กัน กุหลาบใช่ไหม
จ้ะ แล้วก็จะไปขอ เงินให้แกนะ
โอ้มากทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ก็ดี ก็ดีเลย
นี่ค่ะให้ตากล้อง ไปค่ะไปเก็บมานี่ค่ะ
อยากกินไอติมไหม
มาค่ะ
อยากกินไหมไอติม
ตากล้องขอเอ้ย เขาจะไปขอเงินตาค่ะเชิญ วิ่งไปเลย เราก็จะไปเก็บดอกอัญชัน อันนี้เราได้เก็บมา แล้วก็ต้องทำไง เก็บใช่ไหมเออแหละเออ ก็แปลกดี ก็พูดมั่วเนาะ จริงๆทุกคน จริงๆแล้วนะคะช่องเราคลิปแรกขอให้คนดูเยอะๆนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ เรายังไม่จบคลิปนะทุกคน ได้7 นาทีเลยเราก็ต้องกลับไปตัดต่อ อีก เราก็มีทีมงานตัดต่ออยู่แล้วแหละก็คือพี่น้องญาติอะไรนะ นี่ได้อะไรสองอย่างเราจะ เอาไปเก็บ เราจะทำคลิป unbox จุ่มได้นะคะวันที่18หรือถึง22นะคะไม่แน่ว่าวันที่เท่าไหร่ทีนะเดี๋ยวเราจะไปเก็บให้น้องหงกันก่อน เก็บค่ะ หนักมาก วันหนักเกินวางค่ะ นี่ค่ะ
ไปหาตากล้องกัน
ตากล้อง ได้เงินไหมคะ
แต่แล้วเราอีเก้แบบเปลือ ใจ มาก่อน
ใส่แม่ตาหน้าเอาไว้ตั้งสเก็ตบอร์ดไป
ฮะ
สเก็ตบอร์ดใส่แม่ตาหน้า เรียกเลย
5 บาทเจอนุ่มกิน
ไปซื้อขนมกัน
5 บาทเจออะไรกินได้ที่มันมากกว่า
ไม่รู้
เจออะไรดี
ทุกคน เรา เดี๋ยวค่อยไปซื้อไหม
โอเค
ไปอ่ะ ดอกไม้เหมือนกัน เราไปเก็บดอกไม้กับ น้องอะไรคะ ยืนนิ่งๆค่ะ โอเคค่ะไป <laughs> น้องหงไปค่ะมาสิคะอีนั่ง ควรไหม
เกิดกับปูตัน
ช่วยถือหน่อยได้ไหม
ไม่จ้ะ
ลาออกแล้วนะ ใช่ค่ะมา เก็บ
อุ้ยแตกหมดแล้วจ้ะ
เก็บอีก
หมดก็ปิดจ้ะ
เก็บอีกอะ
นี่นะคะ คุณตั้นของเรา
ไม่ต้อง
<laughs> นี่นะคะคุณตั้นของเรา
เล่นผลแบบนี้ โฟกัสกูเร็วอย่าไปโฟกัสปืน ไม่โฟกัสกู
<laughs> ก็คือดอกไม้ อันจะ
แล้วก็ไปเก็บดอกคนนี้เหรอ
<laughs>
มีดอกไม้ชื่อ
อุ้ย คนนี้ไหม
เนี่ยกูโฟกัสกูเนี่ยไปเลยเลย
โอ้เหรอ
แต่ยับมาเคเลยแต่ยับมาเค
อุ้ยดอกไม้สวยๆเป็น
มึงโฟกัสดอกไม้อะ
อุ้ยดอกไม้สวยๆเลยพี่
อีตุงไม่มีกลัวหรอกป่ะ
แต่เดี๋ยวเต้นตื้อกองไป แต่เราจะ ตื้อ ดอกไม้ แต่จะตื้อดอกไม้ไปอีก จริงไหม
เราก็ไปเก็บอีกดอก เขาเรียก
เบื่อนั่นกล้องตัวนี่คือ โอ้ยนั่นกล้องตัว นั่น จริงไหม
เดี๋ยว ไปเอา อะไรอ่ะเขาเรียก ดอกไม้กันที่ต้นนู้นกัน
ไป
น้องหงดูกล้องด้วยค่ะ
นั่นส่วนตัวนั่นตัวนั้นตัวนั้น
จังมัน
จังว่ามัน อุ้ยเล่นโปเหมือนลุย จังว่า
เราได้แล้ว
มันจัง
นะทุกคน
ค่ะ
นี่
อุ้ยหมดแล้วอย่างนี้
ไอ้โว้บูบอกว่า ไปดูว่า อุ๊ยกัด
<laughs>
มัน เราอยากบอกว่ายากมาก
เฮ้ยตรวจมาทำไมใจ
ใช่อย่าเล็กมากเด็กนี่
<laughs>
มัน ยากที่เราจะมาตายแบบนี้ถึงเราจะอายุเด็กแต่อย่ามาด่ากูนะอย่ามาด่าฉันนะคะว่า
แตกแล้วแตกแล้วแตก
เราเด็กตายก็เราด่าเร่ง ป้าโมงเนี่ยด่าถูก หัวต้องยูทูบแบนไปนะ
เวล <laughs>
อย่ายูทูบอย่าแบนหง
อุ้ยน้ำน่าเล่นนะ
พาน้องหงโฟกัสน้ำค่ะ เราจะให้น้องหงลงไปดูกัน มาดิ
<laughs>
ไปสิไปก่อนเลย ไปดูเร็วสัตว์ ไปค่ะ ต่อค่ะไป
หนึ่งสองสามไอ้จัน
ต่อมา
อุ้ยน้ำใส อุ้ยน้ำใสมาก
เลิศตากล้องเรา
อุ้ยน้ำใส น้ำใสจริงอะไรไม่ได้กุ้นนะ
ยังไม่จริงเบอร์บานี่เหี้ยเลย ทุกคนเราว่า
จากไหนตอน
กูจะโดดอีกแล้วแต่ว่าเมื่อวานเราเพิ่งโดนปลิงดูด ก็เลย
เดี๋ยวนี้
ไม่อยากเสี่ยงไม่ใช่บ้านไอ้สกาย
เดี๋ยวนี้ จริงอ่ะ
จริง
เอาจริงนะ
จริงค่ะ ช่วยหนูหน่อยได้ไหม
ช่วยหนูหน่อยได้ไหม
หนูเจ็บใจตายแล้ว เราทุกคนแต่เดี๋ยวเราจะกลับบ้านและไปหาป๊าป๊า และตากล้องของเราก็ต้อง
นี่
หลับเล่นเหมือนเดิม
ไม่เล่นกับคีย์บอร์ดก่อน
เดี๋ยว
จริง แต่ว่าไปเล่นที่บ้านนะ
อยู่แค่น้ำ หันกล้องมาดูสิ แล้วก็เลยค่ะ เลิศแต่ว่านี่อ่ะเดี๋ยวไอ้เรื่องอ่ะ
เราไม่อยากหรอกพี่
ลืมเล่งอะไรเหรอ มือ ไป เราจะกลับบ้านเลยไหม
กลับเลย
เดี๋ยวกูจะไปลักลุกต้นไม้ก่อนนะ
ทำไม ผลไม้หรอกพี่
เดี๋ยว
ไปจำเองที่บ้านด้วยไป
เราจะพาน้องหงไปตามหาอาหารกัน แต่ไม่รู้มันอีเด็กได้ไหมทีนี้ ตามจากดอกอัญชัน เดี๋ยว
อู้
เราจะไปทำดอกไม้จากเอ้ยว่ะ จะไปทำอาหารจาก
แต่เรากินถึงงาไหม ถึงงาไหม
เราไปทำอาหารจากดอกอัญชันกันทำได้ไหมทำได้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้กูก็ไม่รู้ ทำเล่นๆนี้ไม่ใช่ทำจริง เราไปแคมปิ้งกัน ตากรองมึงกันอ่ะ เร็ว
ตาบอด ยอ
ช่วยหนู
กูตาบอดเจ๊เดียว กูตาบอดเจ๊เดียวหยอกเล่นหยอกเล่น
ขอกล้องหน่อย
ตาบอดเจ๊เดียวตาบอดเจ๊เดียว เออหยอกเล่น
ไปค่ะ
ไปกันต่อ
ไป แคมปิ้งกันตรงนู้
เย่
นนู่นที่เรา
เย่ไม่ต้อง เย่ดีใจมากเลย
ไม้เลยน้องหงจิบ
นะ
กัน เอาไปทำเล่นๆนี่ไม่ใช่ทำจริงไม่หารถได้กิน เดี๋ยวถ้าเราได้ผู้ติดตาม100คน 100คนโบ
100,000 อ๋อ
10คนหรือ100คนเราจะ พังเข็มจริงๆ20 10 10 3 ชั่วโมง
จริง ไอ้ยา ต้องลองดูแม่ตามมิ่งเขียน
3 ชั่วโมงเพราะเรายังเด็กค่ะทุกคน ก็ยังไม่ได้โตมาก ถึงฉันจะอายุ11ปีแต่
จะไปจริงๆนะ
มัน ถึงฉันจะอายุ11แต่ว่า มันก็ถือว่า ยัง อยู่ในช่วงที่ ยังไม่โตพอ เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าฝนหยุดตกเราจะพาน้องหงไปแคมปิ้งกัน
ที่ไหน
เราจะมาตีหนึ่งนะ มาเล่น ตาก้นไม่ตาก้นตก
เฮ้ย
ตาก้นตกปอกก้นแรงมาเลยนี่ค่ะ
เดี๋ยวเลย
เราจะนัดกับน้องหงนะคะแป๊บหนึ่งนะคะขอตัดกล้องก่อน
ดี
เอ็มฟา